อย่างล่าสุดเนี่ยมีการคิดค้นเครื่องมือในการอ่านหนังสือที่ไม่จำเป็นต้องอ่านด้วยหน้ากระดาษอย่างที่เราอ่านกันอยู่
ไม่ต้องมานั่งพลิกอย่างนี้
ไม่ต้องมานั่งพลิกแต่ว่ามันจะเป็นอุปกรณ์ไฮเทคเขาเรียกว่า
จิ้มเอา
eBook มันจะทันสมัยมันจะไฮเทคมันจะดู in trend แค่ไหน
ค่ะ
ต้องให้คุณจิรายุกาจเจริญพาไปดูครับ
เชิญค่ะ
การอ่านหนังสือนะคะเชื่อว่าคงจะเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนชื่นชอบค่ะแต่ว่าการที่จะพกพาหนังสือหลายร้อยเล่มไปอ่านในทุกที่ทุกเวลาคงจะเป็นเรื่องยากค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะปัญหานี้กำลังจะหมดไปเพราะว่ามีคนไทยของเราได้คิดค้นซอฟต์แวร์ในการที่จะรวบรวมหนังสือหลายร้อยเล่มมาอ่านบนเครื่อง PDA เครื่องนี้เพียงเครื่องเดียวค่ะ โปรแกรมอ่านหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นี้ใช้ชื่อว่าปลากัดอีบุ๊คค่ะ ถือว่าเป็นโปรแกรม eBook ตัวแรกของประเทศไทยและของโลกที่รองรับการทำงานภาษาไทยอย่างสมบูรณ์แบบ และการที่ใช้ชื่อว่าปลากัดเพราะเป็นชื่อที่สื่อถึงประเทศไทยและมีการใช้ทับศัพท์อย่างแพร่หลายในภาษาอังกฤษซึ่งหมายถึงปลากัดสายพันธุ์ปลาที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทยและมีลักษณะพิเศษแตกต่างจากปลาชนิดเดียวกันในบริเวณอื่นของโลกซึ่งก็เป็นการบ่งบอกความเป็นไทย
นะครับ เราสามารถ
เช่นเดียวกับโปรแกรมปลากัดอีบุ๊กนี้ค่ะ
ที่เปลี่ยนหน้าดิสเพลย์ได้ด้วย นะครับ หรือว่าเราต้องการ
ส่วนคนไทยผู้ที่คิดค้นโปรแกรมนี้ขึ้นมานะคะคือคุณ Somporn Maneeratanakul
ครับ
กรรมการผู้จัดการบริษัทไทยซอฟต์แวร์เอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด
หรือว่าเราต้องการ ตัว ข้อความ
บอกว่าจุดเด่นของโปรแกรมปลากัดอีบุ๊กคือสามารถใช้งานได้ไม่แพ้กับโปรแกรมจากต่างประเทศโดยสามารถปรับขนาดตัวหนังสือสีอักษรและสีพื้นหรือจะปรับเปลี่ยนเพื่อความเหมาะสมกับผู้อ่านที่ตาบอดสีสายตาสั้นหรือสายตายาวก็ได้ค่ะนอกจากนี้ยังมีพจนานุกรมเพื่อแปลคำศัพท์ยากเพิ่มความสะดวกในการอ่านให้กับผู้อ่านคนไทยอีกด้วยค่ะ
ในเว็บไซต์ของเราที่มีให้ดาวน์โหลดฟรีเนี่ย
คือตลาด PDA เนี่ยปัจจุบันนี้ก็โตขึ้นค่อนข้างจะเยอะนะครับในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาโตขึ้นเยอะมาก แต่ถ้าถามว่าเทียบกับมือถือแล้วอาจจะโตไม่เท่ามือถือ เพราะฉะนั้นเราก็มีแผนว่าหลังจากที่เราเสร็จโปรแกรมReader for Pocket PC แล้วเนี่ยเราก็จะมีแผนทำ Reader for Mobile เพราะฉะนั้นคอนเทนต์ที่เคยมีอยู่บน Pocket PC เนี่ยก็จะสามารถอ่านได้บนมือถือเหมือนกัน
คุณสมพรบอกว่าปัจจุบันการอ่านหนังสือได้วิวัฒนาการจากการอ่านหนังสือกระดาษสู่หนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือที่เรียกกันว่า eBook เพื่อใช้ในการอ่านบนเครื่องคอมพิวเตอร์และต่อมาก็แพร่หลายสู่อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ขนาดเล็กอย่าง Pocket PC PDA หรือ Palm จึงได้คิดค้นโปรแกรมปลากัดนี้ขึ้นมาเพื่อใช้งานกับเครื่อง PDA โดยเฉพาะ แต่ว่าในอนาคตมีแผนจะขยายไปสู่โทรศัพท์มือถือเพราะเป็นอุปกรณ์ที่มีผู้ใช้งานมากกว่าค่ะ
Show Picture แสดงรูปภาพก็ได้จะให้เล่นเสียงก็ได้ นะครับ หรือจะแสดง bookmark ก็ได้
มันจะมีตัว2ตัว ตัวแรกก็คือตัวที่ไม่มีพจนานุกรม ตัวนี้จะขนาดประมาณสัก 600K แต่ตัวที่มีพจนานุกรมเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 4-5 เมก อันนี้ก็อยู่ที่ว่าคนที่ดาวน์โหลดไปเนี่ยจะดาวน์โหลดตัวที่มีพจนานุกรมหรือไม่มีพจนานุกรม ครับคือถ้าไม่สนใจเรื่องพจนานุกรมก็ดาวน์โหลดแค่ 600K ถ้าสนใจอยากให้มันแปลให้ด้วยนะครับซึ่งผมมองว่าน่าจะดาวน์โหลดด้วยเพราะว่าพจนานุกรมเนี่ยแม้กระทั่งไทยเป็นไทยเนี่ยมีคำอีกเยอะเลยที่คนไทยไม่รู้จัก
ความสำเร็จของปลากัดอีบุ๊คครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ค่ะ หากไม่ได้ความร่วมมือจากภาครัฐ ภายใต้กระทรวงวิทยาศาสตร์ ในโครงการสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมไทย ของศูนย์บริหารจัดการเทคโนโลยี TMC ซึ่งให้ความช่วยเหลือในการพัฒนาอุตสาหกรรม IT แก่กลุ่มธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ SME ค่ะ โดยผู้อำนวยการศูนย์บริหารจัดการเทคโนโลยีศาสตราจารย์ดร.ชัชนาถเทพธรานนท์บอกว่า ทางศูนย์ได้ให้ความช่วยเหลือโครงการปลากัดอีบุ๊กในเชิงเทคนิค โดยการจัดหาผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ทั้งจากประเทศไทยและต่างประเทศมาให้คำปรึกษา และยังช่วยเหลือด้านค่าใช้จ่าย ในการจ้างผู้เชี่ยวชาญครึ่งหนึ่งของค่าใช้จ่ายทั้งหมดด้วยค่ะ สำหรับใครที่มี PDA และอยากทดลองใช้โปรแกรมปลากัด eBook นี้ก็ไม่ยากค่ะเพราะว่าสามารถดาวน์โหลดใช้งานได้ฟรีที่ www.thaiebook.org
เราสามารถกระโดดไปหน้าที่ สามารถกระโดดไปหน้า ก็จะกระโดดไปหน้าที่เป็น
ซึ่งภายในเว็บไซต์นี้นะคะ
นะครับสั่งให้
ยังมีหนังสืออีกกว่า 300 เล่มมาให้ดาวน์โหลดฟรีอีกด้วยค่ะ
ให้ scroll อ่านอัตโนมัติ
โดยจะแบ่งเป็นคอนเทนต์ด้านต่างๆกว่า 30 เรื่อง
ที่เราจะ bookmark เราต้องการ bookmark หน้านี้ว่าง
ทั้งหนังสือด้านสุขภาพกฎหมายการเมืองและนวนิยาย
หน้านี้ เราชอบนะเราอยากจะเก็บไว้บันทึกไว้
รวมถึงข้อมูลของกรมและหน่วยงานต่างๆของภาครัฐ
bookmark ไว้ สังเกตว่าหน้าจอโปรแกรมจะมีตัว bookmark
ใครที่สนใจก็สามารถคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์นี้ได้เลยค่ะ นพกรยงทองถ่ายภาพ จิรายุกาเจริญ Nation ทีวี รายงานค่ะ
สะดวกสบายกันเหลือแสนแล้วนะคะ
เนี่ยครับ
ไม่ต้องมานั่งพลิกหน้ากระดาษละ
อืม
<laughs> แต่ว่าสำหรับใครที่รักการอ่านแบบเดิมๆก็คงจะต้องติดเสน่ห์ของการ อยู่กับกระดาษน่ะ
บางทีจอคอมเนี่ยทำให้สายตาเราไม่ชินเหมือนกันฮะก็ต้องติดกับหนังสือแต่ว่าคนที่เขา in trend เขาก็จะยกเครื่องนี้เข้ามาอ่านกัน
มันก็เก๋ไก๋ไปอีกอย่าง
อย่างคุณจิรายุเนี่ยฮะเหมาะกับหน้าตาแกมากเลยดูทันสมัย in trend นะฮะ
<laughs> ใช้ได้นะ
ท้าย